ว่าอะไรที่อยู่ในระหว่างหน้าที่ห้ามรับทั้งสิ้น ถ้ามีหน้าที่แล้วเกิดเขาจะเสนอประโยชน์ขึ้นภายหลังเมื่อหน้าที่จบก็รับไม่ได้เพราะเป็นประโยชน์ทับซ้อน คืออะไรที่เกี่ยวกับหน้าที่ไม่ว่าก่อนขึ้นไม่ว่าก่อนขณะหรือหลังรับไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับ กินเขาไม่ได้ทั้งสิ้นรับไม่ได้ทั้งสิ้น นะครับ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การรับของขวัญเนี่ยนะฮะ อย่างท่านประกาศเมื่อกี้ นะฮะ ว่าไปมีการจับฉลากรายได้เนี่ยนะฮะ เพราะพวกปปช.ก็คิดเยอะนะครับถ้าเกิน 3,000 เขารีบรายงานเลขาเพื่อความปลอดภัยนะครับ <laughs> แต่ท่านไม่รายงานไม่เป็นเรื่องไม่เป็นไรปปช.ก็รายงานครับท่าน อย่างใครจับฉลากได้ไอโฟนเขาก็รีบไปรายงานเลขาเพื่อป้องกันไว้ก่อนเพราะยังไม่มีคดีเขายังไม่อยากเป็นอะไรครับ ตัวบทศีลน่ะ <laughs> พุทธเจ้าก็มีต้นฉบับใช่ไหม ที่ต้นต้องมีเขาไม่อยากเป็นเขาก็รายงานไปเลย นะครับ แล้วประเภทที่อะไรครับและประเภทชอบ ไปเรี่ยไรที่อื่นมาเนี่ย หลักสากลไม่ได้นะพูดจริง ไม่ได้ครับ ไปเรี่ยไรของมาเพื่อจับรางวัลเนี่ยเขาไม่ให้นะแล้วคะแนนมันจะมีครับต่อไปเนี่ยอย่างเทศบาลขึ้นปีใหม่แล้วก็ไปเที่ยวเรี่ยไรห้างร้านมาเป็นของขวัญนี่จับฉลากไม่ได้ คือผมพูดเนี่ยผมพูดตามหลักการและทฤษฎีที่โลกมันเป็นอยู่นะครับ นะที่จะได้เข้าใจว่าทำไมประเทศเราถึงเป็นอย่างนี้ นะ คือมันอาจจะแก้ไม่ได้ในยุคเราเพราะเรา อะไรครับเพราะเราถูกใส่โปรแกรมอีกอย่างหนึ่งมาเราอยู่ในช่วงปฏิรูปแต่รุ่นหลังไม่คิดแบบเราแน่ครับ เนี่ย ครูก็ต้องสอนไปแบบตามหลักสากล เพราะถ้าไม่ทำอย่างนี้ประเทศเราก็อ่อนแอ นะมีทรัพย์สินมีทรัพยากรเขาคนแข็งแรงกว่าเขามายึดไปหมด นะครับเพราะวิธีคิดอย่างนั้นเขาแข็งแรงกว่า นะครับ ทีนี้ความลับนะก็ผ่านไปกิจกรรมทางการเมืองความเป็นกลาง เห็นไหมว่าจาก UN Convention มาสู่ APEC Conduct คือในกลุ่มประเทศก็ใช้หลักการเดียวกัน10ข้อเห็นไหมครับเหมือนกันหมด นะ10ข้ออาเซียนก็เช่นเดียวกันครับ เพราะมันมีกรอบในการเขียน เพราะฉะนั้นผมถึงเรียนย้ำนะครับว่าสุดท้ายสิ่งเหล่านี้แม้พวกเราไม่ชินและไม่ชอบแต่ก็ต้องใช้ครับท่านไอ้ประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย และจะหนักขึ้นเรื่อยๆประเทศญี่ปุ่นเป็นไงฮะ เขาห้ามนักการเมืองกับนักธุรกิจเนี่ยถ้ามีทางธุรกิจเขาห้ามไปตีกอล์ฟด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วพัฒนาไปถึงขั้นนั้นแล้วครับ แต่ของเรานี่ตรงไหนกอล์ฟตรงไหนฟรีเราชอบไปนะมีเลี้ยงเนี่ยชอบมาก <laughs> ยิ่งห้างร้านเลี้ยงเนี่ยชอบ นะพอเสร็จแล้วเกิดผลอะไรครับเขามาประมูลงานก็เกรงใจคิดถึงเขาเลี้ยงดีก็เอา นะนี่คือหลัก เพราะฉะนั้นมันก็เกิดปัญหาเรื่องพวกนี้ไม่ว่าไม่เรื่องประโยชน์ทับซ้อนอย่างเรื่องอื่นกับท่านที่มาเขียนบัญญัติไว้นำนูนเขียนดีขนาดไหนก็ตามเขียนมีมาตรฐานอย่างไรก็ตาม บังคับใช้อย่างไรก็ตามนะครับ ยิ่งคนไม่เข้าใจเนี่ย นะฮะโดยเฉพาะกฎหมายท้องถิ่นของท่านเนี่ยพยายามก็ทันสมัยฮะ เนี่ยคำพิวินิจฉัยที่เก็บเอาไว้ตอนรัฐธรรมนูญปีที่แล้ว ท่านสสพ้นจากตำแหน่งผู้ถือหุ้นท่านประธานสัมปทานท่านก็งง <laughs> นะครับมันผิดตรงไหน เนี่ยฮะ รัฐมนตรีก็เหมือนกัน นะ เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาสั่งให้นายกอบตเมืองพลับพลาและอบตท่าอ่างพ้นจากตำแหน่งเนื่องจากเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการในห้างหุ้นส่วนเป็นการขัดต่อมาตรา267ยังไม่ทำอะไรเลยครับ ถามว่าท่านนายกท่านงงไหมงงฮะ <laughs> งงครับ นายกพลังตรุการ นะครับ ที่ไหนอีกอ่ะ นายกเทศมนตรีเมืองคงโคราชเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ นี่เป็นเคสในรัฐธรรมนูญปี50นะซึ่งเราก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะแต่ปีนี้ปี57ใช่ไหมอาจจะเสร็จปี58 59ถามว่ามีไหมเรื่องนี้มีแล้วยิ่งจะชัดยิ่งขึ้นอีกครับท่าน เพราะอะไรครับอธิบายว่ามันเป็นสากลไง มันเป็นหลักการที่เขาใช้กันทั่วโลก เหมือนเราทานข้าวกลางวันเราต้องใช้ช้อนส้อมฮะ ถ้าอยากทานมือต้องไปกินที่บ้านครับ <laughs> ใช่ อะไรนะฮะ ตอนนี้ไม่ผิดครับ <laughs> ตอนนี้ไม่ผิดครับยกเลิกไปแล้ว แต่รัฐธรรมนูญใหม่จะมาใหม่ครับแน่นอนฮะ นะครับ เพราะหลายเรื่องที่เขายอมให้ขัดกันได้ช่วงนี้ฮะเพราะขัดกันไปหมดอยู่แล้วท่านก็มองเห็น <laughs> คือผมก็งงอย่างที่ผมเรียนนะครับท่านว่าพูดว่าทุจริตเนี่ยเข้าใจไหม บางคนได้คนพูดทุจริตกว่าคนที่เขาอันนี้อีกนะ นึกว่าตัวเองสุจริต <laughs> เห็นหลายคนนะครับเห็นหลายคน <laughs> นะเป็นคนที่อะไรฮะส่วนกฎหมายท้องถิ่นของท่านก็อยู่แล้วนะครับแต่พ่วงประเด็นเดียวนะครับอย่านึกว่ามาซื้อน้ำมันแล้วจะพ้นไปเฉยๆเนี่ยมีคำพิพากษามาแล้วนะติด152ด้วย ปี56กฎหมายยาผมก็เรียนท่านไปแล้วว่ามีกฎหมายอะไรมั่ง นะครับ นะ ทีนี้ ระเบียบกฎหมายปปชนะฮะมันมีที่เกี่ยวข้องกับท่านเยอะแยะตั้งแต่กฎหมายจัดตั้งแล้วแหละ แต่ถ้ากฎหมายปปชที่จะมาเกี่ยวข้องกับท่านนั้น มาตรา100พูดไปแล้ว ท่านนายกรองนายก นะครับ จริงๆเนี่ยโอกาสที่จะทำผิดมาตรานี้ไม่มีนะครับเพราะว่ากฎหมายท่านห้ามอยู่แล้วถ้าท่านก็พ้นตำแหน่ง น้อยครับแต่ก็มีคดีนะ มีคดีเพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ย อบต.ในภาคกลางนี่แหละ นะครับ รองนายกนะครับไปเป็นคู่สัญญาที่จะ มีรถรับส่งนักเรียนครับ และเสร็จแล้วไอ้คนที่ได้คู่สัญญาก็ไปเช่ารถของเมียรองนายกครับ <laughs> มีนะ มีอันนี้กำลังดำเนินกำลังสอบสวนกันอยู่นะครับ นายกรองนายกได้รับหมายจากนายก เรื่องนี้มันตกใจตัวไหนครับคนที่หารือคือใครครับ นายกครับ <laughs> หารือว่ารองนายกทำอย่างนี้ผิดมาตรา100หรือเปล่า อ๋อไม่เขาไม่ได้ร้องเรียนนะครับเขาหารือครับ <laughs> ทำแล้วครับหารือครับ หารือว่ารองนายกที่ท่านนายกมอบอำนาจไปเนี่ย ไปเซ็นสัญญากับบริษัทกบริษัทกไปเซ็นสัญญาไอ้เช่ารถ จากเมียรองนายกเนี่ยขัดมาตรา100หรือเปล่านายกอยากจะรู้ ขัดไหมครับท่าน โอ้มันก็ขัดสิพอขัดเป็นไงฮะหารือปปชหารือทำไงฮะตั้งเรื่องสอบสิทีเนี้ย โอ้แต่เป็นว่าท่านนายกไม่ได้เฉยๆเพราะท่านสงสัยนะฮะหารือ ท่านไม่ได้ร้องเรียน <laughs> อันนี้หลายเรื่องที่น่าสนใจมาตรา100เนี่ย ที่หารือมาส่วนใหญ่ก็นายกของพวกเรานี่นะครับชอบไปเป็นที่ปรึกษา นะอยู่ไกลๆโน่นนะ ที่ปรึกษา นะครับ เรื่องหุ้นสัมปทานนี้ต้องระวังย้ำอีกครั้งหนึ่งมาตรา103ครับ รับทรัพย์สินต้องเน้นฮะ เรื่องเหล่านี้มันจะรุนแรงขึ้นเพราะอะไรครับเพราะปปช.มีปปช.จังหวัดทุกจังหวัดแล้วและปีนี้ได้กำลังมา800กว่าคนครับท่าน ที่จะต้องเติมลงไปอย่างน้อยจังหวัดละ10คน เพราะฉะนั้นเรื่องจะเร็วฮะ ต่อไปเรื่องเร็วแล้วเพราะเราถูกโจมตีเรื่องช้าจนเขาจะยุบดีไม่ยุบดีเนี่ยนะฮะเพราะเรื่องช้านี่แหละ <laughs> เราเขาบอกให้คนมาแล้วนะฮะ850คนครับ ปีนี้ฮะ นะครับให้คนมาแล้ว เราก็จะมีกำลังเพิ่มมาขึ้นเพราะฉะนั้น กรรมมันก็จะตามเร็วขึ้นส่งผลเร็วขึ้นนะฮะ ไม่ต้องรอให้แบบให้ลงโทษธรรมชาติไม่เอาอันนี้เขาต้องการเร่งรัดนะครับมาตรา103 มาตรา 103/7 นะอันนี้กฎหมายที่ผมเรียนท่านนะครับว่าการจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่แสนบาทขึ้นไปท่านจะต้องแสดงราคากลาง และวิธีการคำนวณราคากลางครับวิธีการนะไม่ใช่ ตึกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ5 ล้านบาท เขียนอย่างนี้ไม่ได้ครับท่านจะต้องมีราคากลางเลยมาการคำนวณตึก5 ล้านบาทนี่ คิดมาจากอะไร เหล็กตันเท่าไหร่อะไรต่างๆนี่ต้องคิดหรือว่าการจะซื้ออะไรครับจะซื้อรถ ที่กำหนดราคาไว้เท่านี้ท่านไปสืบราคามาจากไหน